คำว่าเพื่อน บางครั้ง ก็ใช้ไม่ได้กับทุกคน ไม่ว่าจะคบกันมานานแค่ไหน เมื่อมีเรื่องของความโลภเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็มักจะทำลายมิตรภาพได้เสมอ เจ นัน และหมาย เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆ ทั้งสามคนไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรที่แน่นอน และที่มีกินมีใช้ ก็เพราะมักจะออกปล้นและทำร้ายร่างกายคนแปลกหน้า หรือนักท่องเที่ยวที่หลงเข้าไปในเส้นทางเปลี่ยว ที่พวกเขาสามคนมักจะใช้ดักรอ เช่นเดียวกันกับคืนนี้ ที่มีเหยื่อเกิดรถเสียข้างทางในบริเวณที่พวกเขาดักรออยู่พอดี ชายหนุ่มที่รถเสียพยายามจะโทรติดต่อขอความช่วยเหลือ แต่ดูเหมือนว่าบริเวณนั้น สัญญาณโทรศัพท์มือถือค่อนข้างอ่อนมากๆ เจ นัน และหมายค่อยๆย่องเข้าไป แล้วอาศัยจังหวะที่หนุ่มเผลอ เจและนันใช้ไม้ตีหนุ่มคนนั้นอย่างไม่ยั้ง ทางด้านหมายเองก็รีบค้นเอาข้าวของภายในรถและกระเป๋าของชายที่ตกเป็นเหยื่อพวกเขาในค่ำคืนนี้
เฮ้ย นี่มันตำรวจนี่หว่า
เมื่อได้ยินที่หมายพูด นันได้ตัดสินใจวิ่งหนีทันที โดยเจก็ตามมาติดๆ ส่วนหมายถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง หลังจากการปล้นที่ดูเหมือนว่าจะผิดพลาด เจกับนันก็ได้ช่วยกันขุดหลุมเพื่อที่จะฝังบางอย่าง ซึ่งพวกเขาต้องการจะปกปิด มันเป็นร่างของใครบางคนที่ไร้ลมหายใจ พวกเขาหันหลังกลับไม่ได้แล้ว
เฮ้ยไอ้หมายไปไหนของมันวะเนี่ยทำไมไม่มาช่วยพวกเราเลย
นั่นสิ ข้าก็ไม่เห็นมันตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว
งั้นตอนนี้ก็ช่างมันก่อน เอ็งดันร่างลงหลุมไปเลยไอ้นั่น
พวกเอ็งไปอยู่ไหนกันมา ข้าตามหาตั้งนาน
หมายเดินเข้าไปหาเจกับนันด้วยท่าทางที่ขึงขัง ก่อนจะหันไปมองที่หลุมศพที่มีร่างไร้วิญญาณของใครบางคนอยู่ในหลุม
ข้าต้องการส่วนแบ่งที่ควรจะได้ แล้วเราแยกกัน ข้าไม่มีส่วนกับเรื่องที่พวกเอ็งกำลังทำในตอนนี้
เจกับนันมองหน้ากัน ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องบาดหมางระหว่างเพื่อนทั้งสามก่อนหน้านี้ที่เกี่ยวกับเรื่องส่วนแบ่ง ยังคงตึงเครียดมาจนถึงตอนนี้ ทำให้เจกับนันตัดสินใจที่จะทำบางอย่างที่ตกลงกันเอาไว้
เอ็งมันไม่ได้ช่วยอะไรสักอย่าง ก็แค่ขนข้าวของ พวกข้าเสี่ยงทุกอย่าง ส่วนแบ่งของเอ็งข้าขอลดลงมาอีกหน่อยก็แล้วกัน
ใช่ ที่ทำคนตาย เอ็งก็ไม่มาช่วยแถมหายหัวไปอีก ตอนนี้พวกข้าทำเสร็จแล้วก็เพิ่งจะโผล่มา
คำพูดของเจและนันทำให้หมายรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก หมายพุ่งตัวเข้าไปต่อยที่หน้าของเจ นันที่เห็นว่าเจโดนต่อยก็รีบเข้าไปดึงร่างของหมายและล็อกตัวเอาไว้ เจรีบลุกขึ้นมาและต่อยหมายอย่างไม่ยั้งมือจนหมายเข่าอ่อนเพราะระบมไปทั้งตัวจนไม่มีแรงที่จะยืน นันหยิบเงินออกมาแค่ไม่กี่บาทโยนให้กับหมาย แต่หมายกลับไม่รับเงิน และส่งเสียงหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง และมันก็กึกก้องมากขึ้นเรื่อยๆจนฟังดูน่ากลัวราวกับว่า มันไม่ใช่เสียงหัวเราะของมนุษย์ จนทำให้เจกับนันต้องหันหน้ามองหน้ากันอย่างหวั่นๆ เมื่อหันกลับมามองหมายอีกครั้งเจกับนันก็เห็นได้ชัดเจนว่าหมายไม่ใช่หมายคนเดิมแต่มีรอยแผลกระสุนที่หัว ร่างกายเต็มไปด้วยเลือด และร่างที่นอนอยู่ในหลุมนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นหมายนั่นเอง
คิดว่ากูจะยอมให้พวกมึงไปมีความสุขกันหรือยังไง
สิ้นเสียงประกาศกร้าวของผีหมายที่ถูกพรากเอาชีวิตไป ผีหมายก็เคลื่อนตัวเข้าไปหาทั้งสองคนอย่างรวดเร็ว เจและนันที่หวาดกลัวก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าพวกเขาไม่ได้โดนผีหมายทำสิ่งใดเลย แต่เมื่อความจริงบางอย่างถูกเปิดเผยออกมา ใครกันที่โดนลบความทรงจำนี้เลือนหายไป
เฮ้ย นี่มันตำรวจนี่หว่า
ก่อนหน้านี้ที่ทันทีที่ได้รู้ว่าคนที่มาปล้นเป็นตำรวจ เจกับนันก็เริ่มทะเลาะกัน
เฮ้ยทำไมเอ็งไม่ดูให้ดีๆก่อนวะว่ามันเป็นตำรวจอะ
แล้วข้าจะรู้ได้ยังไงว่าว่ามันเป็นตำรวจหรือไม่ใช่ตำรวจเนอะมันไม่ได้แต่งชุดหรือเอารถตำรวจมาเลยนี่หว่า
เฮ้ย พวกเอ็งเลิกทะเลาะกันสักที เดี๋ยวข้าดูเองว่ามันเป็นยังไง
หมายเดินเข้าไปดูหน้าของเหยื่อที่พวกเขาปล้นก็ต้องตกใจเมื่อใบหน้าของเหยื่อยุบเข้าไปจนแทบจะไม่เหลือเค้าโครงเดิม และนั่นทำให้หมายโมโหและหันไปต่อว่าเจและนันในทันที
เอ็งบ้าไปแล้วหรือไงวะ ทำไมต้องทำรุนแรงขนาดนี้ด้วย คนทั้งคนเลยนะเว้ย
แล้วใครมันจะไปรู้ว่าจะเป็นแบบนี้ล่ะวะ
เฮ้ย ไอ้ไม้
เจกับนันค่อยๆตระหนักว่าพวกเขาได้ฆ่าหมายไปก่อนหน้านี้โดยไม่รู้ตัว พวกเขาเริ่มกล่าวโทษกันเอง นันหาว่าเจที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เป็นคนลงมือ ส่วนเจก็ย้อนว่ามันเป็นความคิดของนัน ทำให้นันรู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วหากจะอยู่กับเจอีกต่อไป และเริ่มโทษเจที่ทำเรื่องทุกอย่างไปกันใหญ่
เอ็งทำให้มันต้องตายเพราะเอ็งคนเดียวเลยข้าไม่อยากจะยุ่งกับเอ็ง
เอ็งจะไปไหน ฮะ พวกเราลงเรือลำเดียวกันแล้ว ถ้าไม่รีบจัดการ แล้วถ้ามีใครมาเห็นศพไอ้หมาย พวกเราจบเฮแน่
มันจบตั้งแต่เอ็งทำให้เพื่อนตายแล้ว
ความหวาดระแวงเริ่มกัดกินจิตใจของทั้งคู่ ท่ามกลางการโต้เถียงที่ดุเดือด พวกเขาไม่รู้เลยว่าวิญญาณของหมายยืนมองอยู่ใกล้ๆอย่างพอใจ เจที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ เขาก็ดึงตัวของนันและผลักลงไปในหลุม โดยที่ไม่รู้เลยว่านั่นจะทำให้เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นอีกครั้ง เมื่อร่างของนันได้เสียบทะลุเข้ากับอุปกรณ์ที่เจใช้ขุดหลุมก่อนหน้านี้ เรื่องที่เกิดขึ้นทุกอย่าง เจไม่รู้เลยว่าจะต้องทำยังไง เพราะในตอนนี้มีคนที่ต้องตายไปด้วยน้ำมือของเขาถึงสามคนแล้ว ทางเดียวที่จะทำได้ในตอนนี้คือหนีไปให้ไกลจากความผิดที่เขาก่อ แต่ดูเหมือนว่าสำหรับเจแล้ว กรรมจะตามทันอย่างที่เขาไม่ทันได้ตั้งตัว เพราะมีบางสิ่ง ไม่ยอมที่จะให้เขาได้หนีไปง่ายๆ รุ่งอรุณมาเยือนท้องฟ้าสว่าง ไม่นานชาวบ้านกับตำรวจที่พบศพของนายตำรวจที่หายไปจากบ้านก่อนหน้านี้ก็ตามรอยเข้าไปในป่าและพบกับร่างของโจรทั้งสามที่ตายอย่างอนาถเพื่อชดใช้กรรมที่พวกเขาได้ก่อเอาไว้ กับเรื่องราวในวันนี้ไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ แม้จะเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้น่ากลัวมากนัก แต่กรรมของใครคนนั้นก็ย่อมต้องรับการกระทำไป และจงอย่าลืมว่าสัจจะไม่มีในหมู่โจร เช่นเดียวกับเรื่องราวของเจ นัน และหมายในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ